Thailand เป็นไงครับกัน สู้ไหม
เต็มที่พี่
อ๋อ คงยังไม่ปั๊บ โอ้โห มาเอาละครับการพูน้อยครับไม่ธรรมดาเลยคนนี้โอ้โหฝีมือครับ15 ปีเหมือนกันครับกว่าจะได้ขนาดนี้นะแต่ละคนนี่มาครับอันนี้เป็นรุ่นพี่ นี่ ถือว่าเป็นรุ่นพี่เลยนะครับนี่นะโอ้โห รุ่นพี่นะโอ้โห โอ้โหฝีมือครับเป็นซ้อมนะครับอย่างนี้นะครับ
เอ้ยเอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเจ้า โอ้ my god
โอ้โห
Only Thailand only Thailand only
โอ้ย นะครับ นักบินไทยนี่ไม่ธรรมดานะ โอ้โหไม่มีการหายใจนะครับ โอ้โห หายใจไม่เป็น นี่นะ ถ้าเป็นคนดำน้ำก็ดำลึกโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย my god โอ้โห โอ้ย ความแรงไม่ต้องห่วงนี่นะ โอ้โห สุดยอดโอ้ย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 การพูดน้อย การพูดน้อย การพูดน้อย โอ้ย โอ้โหนี่ครับนี่ฮะ ครับ ตานี่ครับ ยังไม่เหี่ยว นี่ฮะ นี่นะครับโอ้โห ไม่สะทกสะท้านนะครับนี่ฮะโอ้โห ให้สายตาบินอย่างเดียว บทขยี้ตลอดนะครับ ครับอันนี้คือเหยี่ยวจริงๆ โอ้โห
ถึงลงมา
เหยี่ยวนี่
เสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส
โอ้โห โอ้โห
การพูดได้
การพูดเลย โอ้
เอ้ย
โอ้ย โอ้โหไปบินไปไม่สนใจ อย่าไปสนใจ ไม่สนใจใครทั้งสิ้น โอ้โห ครับบินได้บินต่อ โอ้ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบครับ เป็นไงครับพี่น้อง
กัน from Thailand.
ปอง